สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาเที่ยวเก็บบรรยากาศงานเกษตรแฟร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขนนะครับ
จัดจำหน่ายอาหารทะเลและก็เครื่องดื่มเครื่องดื่ม รถยนต์ฮอนด้าทะเบียน ขอให้เจ้าของรถออกมา
งานเกษตรแฟร์นะครับ ก็จะเป็นงานประจำปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ปกติจะจัดทุกต้นเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ
เอาไว้ที่บริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็ไว้หากเกิดกรณีการพลัดหลงกันขึ้นมาร้อยตัวค่ะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
จุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนจัดกิจกรรมที่อยู่ทางด้านฝั่งประตูถนนพหลโยธินนะครับ
ค่ะ เพราะว่าได้รวบรวมทั้งมะขามหวาน ร้อนเรื่องของ energy หมดพลังงานกันแล้ว
ซุ้มกองอำนวยการนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอโบรชัวร์เที่ยวงานกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขอโบรชัวร์ใบหนึ่งนะครับ นี่ครับโบรชัวร์เที่ยวงานนะครับ ก็จะแสดงถึงรายละเอียดของกิจกรรมต่างๆ ที่จัดในมหาวิทยาลัยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่านะครับ
ตลอดเวลา
โอ้โห มีร้านขนมย้อนยุคยุคเก้าสิบด้วยนะครับ ร้านขนมย้อนยุคนะครับ ว้าว มีเกมเศรษฐีด้วย เห็นร้านนี้แล้วคิดถึงวัยเด็กเลยครับ ลูกชิ้นไม้ละสามบาท น่ากินมากเลยครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายอยู่นะครับ คนยังมาเดินเที่ยวงานกันไม่ค่อยเยอะ ก็เลยเดินเที่ยวงานได้สบายหน่อยนะครับ คนไม่แน่นเลยครับ มุมนี้ก็เป็นมุมเครื่องเล่นมุมสวนสนุกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่ามีเครื่องเล่นอะไรกันบ้างนะครับ
จัมโบ้ได้ใหญ่ได้ค่ะดอกละตัวจ้า
ที่แน่ๆนะครับพวกปลาเป้าปลาลูกโป่งจะเยอะมากเลยครับ มุมนี้ก็เป็นมุมเล่นเกมบิงโกนะครับ
เติมเดินเข้ามานะครับ
มีบ้านลมให้เด็กๆเล่นด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะสัมผัสความหลอนนะครับก็นี่เลยครับบ้านผีสิง รู้สึกว่าเด็กๆจะชอบบ้านผีสิงกันมากเลยครับ รับผีสักตัวไหมครับ มีม้าหมุนและก็ชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ ว้าวมีรถซิ่งหยอดเหรียญด้วย เห็นรถซิ่งหยอดเหรียญนี้แล้วคิดถึงสมัยเด็กๆเลยครับเดี๋ยวนี้หาเล่นได้ยากมาก
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนและใจ มาแล้วค่ะนะคะถ้าใครที่ขาดรับผู้เข้าร่วมเทศกาลหรืออะไรหลายท่าน ร้านค้าเบอร์นานาชาติงานวิจัยร้านค้าที่ห้องแอร์ดีให้กับทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าไปชม
มุมนี้ก็เป็นมุมตลาดน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินดูบรรยากาศกันสักนิดนะครับ
ทานทานทานใจกันได้ที่โซนนี้ค่ะ หรือค่ะที่เป็นเอกลักษณ์ของเราด้วยที่พร้อมจะมอบความเครื่องเล่นของเรานี้ก็มีความแบบว่าราคาถูก ที่เกษตรศาสตร์บางเขนของเราแล้วค่ะไปแล้วกลางหรือว่าเวทีดังลานกลางด้านหลัง มีการซื้อขายของลูกค้านะคะของขายกันเพื่อความสบายใจจากทางลูกค้าลดราคาจาก
มุมตลาดน้ำของกินจะเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกิจกรรมที่จัดบริเวณโซนใจกลางมหาวิทยาลัยกันนะครับ
ร้านแทะบัญชีจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะก็จะมีวงดนตรี ศึกษาของเรานะคะที่จะมาทำการแสดงในแบบ
มุมนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์บูรพาจารย์ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดจัดกิจกรรมที่อยู่ตรงโซนใจกลางมหาวิทยาลัยกันแล้วนะครับ ตอนนี้คนก็มาเที่ยวงานกันเริ่มเยอะแล้วนะครับเวลาเดินก็จะเบียดเบียดกันหน่อยครับ มีมัสคอตน่ารักน่ารักด้วยนะครับ มัสคอตชื่อน้องมีย่านะครับก็จะเป็นตุ๊กตารูปลูกไก่นะครับ
ขยะนะคะให้ท่านแยกขยะตาม นะคะ ขยะไว้ก็บริเวณงานของพื้นที่การจัดงานนะคะ
จุดที่เราเดินอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นโซนที่จัดจำหน่ายพวกสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงมุมที่เป็นโซนร้านค้าของบรรดานิสิตนักศึกษานะครับ
ไม้เลยนะคะสตรอเบอรี่ไม้ไม่โดนคนใส่สมัยไหมคะ
แถวที่เราเดินอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นมุมสัตว์เลี้ยงนะครับ
พาไปเจออีกตัวที่ยา
แลกค่ะ มันจะเป็นขนมที่เรียกแล้ว เห็นไหมราคามันดีนะคุณพ่อนะ ซึ่งวันนี้จากประมาณ ใจดีให้คุณลูกค้า ราคาพิเศษไปเลยเพียง
มีร้านตู้ปลาสวยงามด้วยนะครับ
รสให้คุณได้เลือกให้น้องหมาเลยนี่ค่ะสองร้อยสามสิบบาทสองขวด
สวัสดีค่ะ แวะดูเมนูที่ร้านก่อน
แล้วละบอ
นะคะหน่วยงานของรัฐนะคะ หน่วยงาน
ตอนนี้เราก็เที่ยวงานเกษตรแฟร์เสร็จแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ
ตรวจสอบจำนวนเงินที่ได้รับก่อนที่จะ ห้าบาท
วันเวรอบงานนะคะ โดยที่เลยค่ะ
ใช้ในการวางแผนเดินเที่ยวงานค่ะเนื่องจากว่า